สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมโทมัสอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปเสถียรธรรมสถานครับผม และตอนนี้ครับผมอยู่บนรถแท็กซี่นะครับผมซึ่งมีผู้ร่วมทีมมากมายเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับ
สวัสดีครับ
หันมาทาง นี้บางสี่สวัสดี
สีหน้าอิ่มบุญกันทุกคน
และนี่นะครับคือพี่คนขับแท็กซี่นะครับ
พี่มองรถข้างหน้าก็ได้ค่ะ
พี่ไม่ต้องโบกมือนะครับตอนนี้นะครับพวกผมนะครับก็ได้เดินทางมาถึงเสถียรธรรมสถานแล้วนะครับ
ทั่วไปเขาไม่รู้ไงว่าเรา
เสถียรธรรมสถานครับอีกสักครู่หนึ่งครับเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
รัดไหม <coughs> ไม่รู้จะเขียนอะไรรู้สึกเวลาเราได้เขียนแล้วรู้สึกมันจะต้องเรียงความมันต้องเขียน paper เดี๋ยวนี้ชอบใช้ภาษาเป็นทางการ
และตอนนี้นะครับผมก็ได้กรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ
กรอกเสร็จแล้วค่ะไปดูกัน
ผมและเมื่อกรอกใบสมัครเรียบร้อยนะครับก็มายื่นใบสมัครตรงจุดนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปตรงจุดนี้ครับ นี่นะครับ ซึ่งช่างภาพไม่ใช่ใครที่ไหนครับคือพี่จุ้มจิ้ม AF นั่นเองนะครับ หลังจากถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับก็มารับบัตรนะครับเป็นป้ายห้อยคอนะครับ บรรยากาศของเสถียรธรรมสถานวันนี้นะครับร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ผมกำลังเดินมาตรงฮอลล์ตรงนี้นะครับที่ว่าเนี่ยกำลังมีบรรยายจากแม่ชีศันสนีย์นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังกันครับ
กายหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับอะไรที่มันกำลังถาโถมเข้ามา
ตอนนี้นะครับผมก็
ดึงกระดูกสันหลังขึ้นไปเลยค่ะ
อยู่กับการฟังธรรมจากแม่ชีศันสนีย์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ
ยกขึ้นไปอีก พยายามยกให้สุดเลยพยายามเอาหน้าท้องไปอยู่ที่กระดูกสันหลังให้ได้
ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ
ยกเว้นคนมีส่วนเกิน
การกำหนดลมหายใจครับ
ขนนกตกลงเบาๆเลยค่ะไม่ต้องฝืนปล่อยลงเลยแค่เราเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเราจะเห็นการสูบฉีดของโลหิตหายใจเข้าดึงไปให้สุดตัว หายใจเข้าสั้นออกสั้นหายใจเข้ายาวลึกดึงขึ้นค่ะ แล้วทำท่าเมื่อกี้เนี่ยค่ะดัดท้องแขนไว้ทำท่ามือเมื่อกี้เนี่ยที่สอนไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลัง ทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านขอโทษนะคะมันชนกันก็สามัคคีกันซะก่อนเลยเอียงเอียงหน่อยๆ ลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจออก ขอบคุณมากเลยสำหรับเพื่อนที่อยู่ที่ใต้ต้นไม้ที่ทำด้วยนะกายเคลื่อนไหวกายแข็งแรง แต่การที่ใจไม่แส่สายใจแข็งแรง คนละแอคเลย เคลื่อนไหวใจจึงตั้งมั่น สุขเกิดขึ้นได้ จากการเจริญสติรุนแรงเลยนะคะ อาจจะต้องช่วยเยอะหน่อย บางทีคนป่วยเขาไม่ต้องการคุยนะ ถ้ามีหูฟังเสียง และมีวิญญาณการรับรู้ทางหู เช่นระเบิดมาปึ้ง หูได้ยินเสียง วิญญาณการรับรู้ตรงนี้ มันจะเป็นรู้แจ้งหรือรู้ไม่แจ้ง ถ้าเธอเข้าไปสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เธอต้องแคร์อะไรกับตัวเธอ ถ้าเป็นปฏิฆะคือความขุ่นเคืองใจไม่เป็นดั่งใจ
และวันนี้นะครับก็มีหัวหน้าชุมชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าวมาด้วยนะครับผม
ทำให้มันบรรเทา มีได้ การ
ระเบิดและเสียงปืนก็ก้องอยู่ตลอด น้ำไฟก็ไม่มี
เราก็ประสบเหตุเพลิงไหม้นะคะ ซึ่งตอนนั้นมันก็ร้ายแรงที่สุดแล้วสำหรับชุมชนของเรานะคะ ตรงนี้มันมากกว่าที่เราประสบเหตุเพลิงไหม้ เมื่อคราวนั้นนะคะ
ก็ขอให้เป็นบทเรียนที่พวกเราได้จดจำไว้แล้วก็ จะรองรับสถานการณ์นั้นได้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นอีกนะคะ
พอเขาจะจำนนเขาจะเย็นลงเขาจะอ่อนลงเขาจะอ่อนเลยนะคะทีนี้เขาจะนิ่งขึ้นเราก็ค่อยๆอธิบายนะคะค่อยๆอธิบายเขาทีละหน่อยแต่อย่าไปกดดันเขาอย่าไปเถียงเขาสุดท้ายเขาจะนิ่งแล้วฟังเรา เราก็หวังว่าเพื่อเขาฟังแล้วเขาไปขยายผลต่อ
พื้นที่ไหนและต้องผ่านการเทรนแล้วอย่างไรนะคะแล้วก็จะมีบุคคลที่จะมาสอนเทคนิคต่างๆโดยเราก็ปั๊มทั้งภาครัฐภาคเอกชน
ในช่วงบ่ายนะครับก็มีเจ้าหน้าที่จากทางกทม
นึกว่าชิวๆยังไง
มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นอาสาสมัครนะครับผมเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆครับ
รถเมล์ไม่มีไม่เป็นไร แท็กซี่ มีตังค์ รู้จักเสียไหมไปถึงยืนเรียกแท็กซี่
และเดี๋ยวเราจะไปดูการประชุมกันเบื้องต้นของกลุ่มนิสิตนักศึกษานะครับว่าจะทำอะไรกัน
แต่ทีเนี้ยพอมีท่อแล้วปุ๊บเราต้องการคนประสานแกนในการประสาน
ดีว่า
เขาจะให้เรามากน้อยแค่ไหนใช่ไหม
ว่าเขาจะให้ที่ไหนใช่และมากน้อยแค่ไหนข้อมูลมาแชร์กัน ผมคิดว่าวันนี้
มาเป็นผู้ประสานแนะนำตัวเองก่อนแล้วมานั่งฝั่งนี้เพื่อดูหน้าคน
ตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีหลายกลุ่มนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับที่จะไปบูรณะฟื้นฟูกรุงเทพมหานครในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มจากทาง Facebook ซึ่งมีหลายกลุ่มมากมายรวมไปถึงกลุ่มจากเสถียรธรรมสถานด้วยนะครับกลุ่มจากทาง Facebook ซึ่งมีนิสิตนักศึกษาจากหลากหลายสถาบันเป็นแกนนำนะครับก็อยู่ในขั้นดำเนินการว่าจะออกไปดำเนินการอะไรบ้างเกี่ยวกับการฟื้นฟูบูรณะกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่าในส่วนของเสถียรธรรมสถานเองนะครับตอนนี้ก็เริ่มหลายอย่างแล้วเหมือนกันนะครับ ที่คิดว่าน่าจะเห็นกันอย่างชัดเจนนะครับก็จะเป็นในส่วนของสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความทางหนังสือพิมพ์นะครับวารสารต่างๆแล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยก็จะได้เห็นกันนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการนะครับผมอย่างไรก็ตามครับตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านเข้ามาอยู่ที่นี่ครับในถ้ำแห่งหนึ่งนะครับผมก็พบกับพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะครับซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม นะครับเสถียรธรรมสถานนะครับอยู่ในซอยวัชรพลนะครับใครที่สนใจอยากจะมานะครับก็สามารถเข้ามากันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้พาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศการประชุมอบรมสัมมนาต่างๆมากมายนะครับสำหรับกลุ่มอาสาสมัครฟื้นฟูกรุงเทพมหานครที่เสถียรธรรมสถานนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะช่วยกรุงเทพมหานครได้โดยวิธีไหนบ้างนะครับก็ติดตามข่าวสารต่างๆให้ดีนะครับจากทาง Facebook จากทาง Twitter รวมถึงสื่อต่างๆด้วยนะครับหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับเราจะได้โคจรมาพบกันนะครับในฐานะอาสาสมัครเพื่อฟื้นฟูกรุงเทพมหานครครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
แล้วก็อยากให้พวกเรารู้ว่าเสถียรธรรมสถานเป็นชุมชนเล็กๆ แล้วไม่ใช่ของใคร ที่นี่ถูกตั้งใจในการทำงานว่ามันเป็นสมบัติของคนตายจาก ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของใคร แต่เป็นบ้านหลังที่สองของคนทุกคน ใครที่อยากจะมาหายใจลึกๆ เพื่อที่จะเยียวยาตัวเองหรือมาฝึกแล้วออกไปเยียวยาคนอื่น เราต้องช่วยกันทำให้บ้านนี้ปลอดภัย